เนาะ 3,600,000 กีบ นี่600,000 กีบ
ขอให้ร่ำรวยขออย่าให้เก็บไข้ได้ป่วยขอให้อยู่สถานบุญมีขนาดหนาขอให้ดูอยู่นี่มี สุข ไม่ได้หยังก็ ขอให้ก็อย่าให้เก็บไข้ได้ป่วยขออย่าให้
นี่บ่
แม่
ฮะ
แม่
แม่นอยู่บ่
แม่จะไปลาก
จะเป็นไร เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เฮาก็ มาอยู่ เฮ้ยไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไปช
ไปรีบ
โว้ยบ่เจอจักเทื่อ มาหาน้องบุญทวี พี่น้องเอ้ย ตัวก็มีแต่ไปลิ้นสบายดีป้าลุงก่อนไหม เอาละ บักอ้ายเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป พอดีบ่เตียงสั่งบล็อกมาให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นแหละเอาบล็อกมาให้ทาง ยายเราที่คุยกันเมื่อวานนี่แหละพอได้ให้เราก่อ ขึ้นเล็กๆน้อยๆค่อยเฮ็ดไป เงินบ่เตียงมีอยู่ 6,000 บาท สั่งบล็อกมาให้เรา900ก้อนพี่น้อง 900ก้อนเกือบพอพอละเฮือนเรา เนาะ อากาศดีดีพี่น้อง
ว่าจะมาคนเดียว
มาคนเดียวแหละ มาแล้วมาแล้วเบิ่งเด้อลุงเด้อสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้านมมือ นมมือ รถมาแล้วฮะ เลยไปเลยไปเลยพุ่นละ เด้ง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 อยู่ ขึ้นไปเลยรถ ถอกลงรถ ขึ้นได้บ่ล่ะ ขนลงเอาบ่ สบายดีไอ้เด้อ
เออสบายดี
โด ย
สบายดี
โอ้ไผได้ก็มาแล้วนะ อันเดียวกันบ่
โดย
ฮะ
แม่นบ่นี่ก่อน
จักแล้วเฮาบ่ได้ช่างได้น่ะ
แม่นบ่อ้าวข้อยก็บ่จักเลย
บอลี่บ่ช่าง บอลี่ช่างบ่ แม่นบ่
บาลีช่างบ่
ผมบ่ได้ช่างได้นี่นาย
บ่ฮู้เลยว่าแม่นบ่อ้าวข้อยก็งง
เอาแล้ว
ก็เบาลีแล้ว
เบิ่งเบิ่งกันเนาะ
แม่นเบาลี่บ่จักกัน
เบาลีสั่ง
เอาแล้วมันบ่มีเงินจ่ายได้ นี่แหละนี่แหละ สร้างเฮ็ดแท้ เดี๋ยวแม่นเลย
ไว้ในข้างอันนี้นะบ่เราลง จักแม่นหรือบ่เจ้าเบาลี่สั่ง
โอ้สัญญาณก็บ่มี
บ่แม่นบ่อะไรงงเลย ใส่เกิบใส่เกิบ
เดี๋ยวปูลงนี่
พูดเอาลงนี่เนาะ
เผาก่อนไหนเผาเว้าลงได้ ใจเย็นกว่าน่ะข่อยบ่ได้ช่างได้ถามบ่ลีก่อน เออ โอ้ ฮัลโหลบ่ลี เจ้าบ่ช่างชายกับปูนนี่ โอ้ข่อยตกใจเบิดคิดว่าช่างแต่บอกรถชายกับปูนมาน้ำหลัง มาได้ไหนมาบ่
ว้าวได้ตอนเด้ง
ฮะ ไปจ่ายอยู่ห้านแล้วน้องกูจะกับเราอยู่ไหนแล้ว มาพูดแล้วเพิ่นมาได้ได้ อันนั้นแล้วเดี๋ยวข่อยสิไปจ่ายอยู่ห้านเราหลัง โอเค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 สินะ
แม่นบ่
ตกใจเบิดนึกว่ามาถามมาเมนบ่ช่างแต่บอก <laughs> ตายโอเคโอเค บอลี่ช่าง
นั่นแหละ
ใช่อยู่ซะ
เรียกว่า
ห่วย
ไม่ผู้สั่งก็มาให้
หมูมีเงินจ่ายได้เนาะ
ฮัลโหล
ฮะ ขึ้นบ่ได้บ่นี่น่ะ ขึ้นบ่ได้บ่ อ้าวขึ้นนี่ก็ได้
ตั้งแต่
ฮะ บรมตี คิดว่านะบ่น่าจะดม มองแล้วชาวลงง่ายแล้วแต่วิชาการแล้ว มองแล้วมันเอาลงง่ายก็เอาลงรถ อ๋อ โอ้ยกูมาพร้อมกันแถวบ้าน สบายดีเด้อ วิทย์ปีใหม่แล้วก็บ่ได้พักเลยเนาะ เอา นี่ปูนพี่น้องเอ้ย ปูนกับทราย โอ้โธ่ ปูนเอาลงหั่น บอดี้ช่าง เท่าไรนี่โตหนึ่งบ่ โตหนึ่งบ่
ต้นหนึ่ง
โอเค
โอ้ใบบินบ่มีเลยเจ้าจ่ายแล้วบ่
ฮะ บ่ได้ให้ของอันนี้ของน้องค่อย
ฮะ
แล้วไปจ่ายอยู่หั่นก็ได้
ง่ายนะบ่
โอ้โอ้โอ้โทษอะโทษ ซ้ำนี่รถเท่าไรซ้ำนี่ใช่ พอดีไว้โกก็ได้หลายเติบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ชายกระปูนได้แล้วพอดีก็ได้แล้วบาท ยังบ่แล้วอยู่อันนั้นก็ได้ โอ้โอ้ ได้ตูดไปตูดมาอยู่พ่อใหญ่ บ่ลงล็อกจักเทื่อบ่ ฮะ เออ ให้เขาว่าเอา มาชิดๆนี่เอาขึ้นมานี่ด้วยยังไง
ขึ้นในบ้านเอียง ลงอย่างนั้นมันเอียงแล้วเอาใจง่อยขึ้นรถเลย
ได้แต่ อันความสะดวกอะไรก็ได้เบิด ไม่ยากดอกจัดรถ
ยังขาด300ให้บ่เตียง
โอเคบ่เป็นหยัง
มาทีเดียวมันสูงมันบ่วิด บ่เบิด
บ่ได้บ่
มันสูงวิดฟ้า มีห้าว
พอกระเทินติ แต่น้ำหนักมันรับได้อยู่บ่
ได้ก็ได้ มันบ่มีห้าวเวลาจะตกขึ้นรถ
โดย เป็นหยังเดี๋ยวจะเอาใหม่ก็ได้ พอเตียงสร้าง900แต่ว่ามันมาบ่เบิดเดี๋ยวเราเอามาให้ใหม่อีก อยู่เทิงเพิ่นเอาขึ้นยากติ พอดีเงียง ต้องวางหม้องเพียงๆ พอละคักก็ให้เดินให้หน้าพอละ หากอยู่พุ่นก็เพียงอยู่เลยกันเนาะอยู่หั่น เพียงคักอยู่ ก็เจ้าก็พอเจ้าบานนี่
ก็
<laughs> ชามดำหน้าได้หลายเติบอยู่ดอก
เด้อ
พี่น้องเอ้ย
บ่มีเกี้ยง <laughs> ยังบ่มีเกี้ยง
ลืมตัวนั้นเดี๋ยว
เออ
จะชื่อมาให้
เกี้ยงกับขุปูนนะ ขุใส่ปูนเอาอันช่องหาบหนึ่งก็ได้เอาช่องสี่ตรงนี้
ขาดแต่เกียง
ขาดแต่เกี้ยงแล้ว สวานน่ะมีแล้วของทุกคน
น้ำบ่นี่บ่มีบ่เนาะ ผ่านน้ำบ่ไก่บ่มี
ห้านเวียดเขาบ่ได้ขายแล้ว
ฮะ
ห้านเวียดนี่มีบ่ล่ะบ่มี
ไม่มี
บ่มีเวียดในบ้านทางแม่
อื ม อืมอืมอืม
มีแต่ดงเห็นพุ่นละ
อืมเลยสิซื้อมาให้ดอกเป็นหยัง รถหกล้อน้อยพี่น้องนะ เจ้า คอกมันคือต่ำแท้เนาะ ตั้งยี่ห้อมันนี่บ่ อ๋อมีสองชั้นบ่ คือเบนตะเละอยู่คือรถฮุนไดจะได้บ่ฮู้ โตหนึ่ง 2 4 6 8 10 2 4 6 8 3 2 4 6 8 10 12 4 16 18 20 สอบ เอาลงใช้นี่ไอ้ ลงฮะ ไปพุ่นบ่มันไปได้บ่ อันนี้เล็กอันนี้ เอาเล็กเจ้าออกเนี่ยนะบ่าว
เอาไหนเลย
เล็กเจ้า เอ็ดพอได้ละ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  ยกเลยบัด โอ้มีหลอดไฟคักอยู่ดิ คือบ่คุยเลยนี่แต่ยันรุดแท้ เดี๋ยวบริไปจ่ายอยู่ห้านเด้อ โดยขอบใจ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย รถน้อยเนาะ
โดย
พอดีก็ พอดีก็พอดีอันนั้นไปบาดนี้ ตัว เรียบร้อยเรียบร้อย
กวาดมาพี่กวาดมาบีบไฟต่อ โอ้โหมันมีกระปิ้ว
บริสั่งมาให้ปูนกับทราย ของบ่เตียงมีบล็อกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บล็อกนี่ก็เกือบบ่จะพอแล้วเงินก็ได้เนาะ มันน่ะนะ เท่าไหร่ ก้อนละ4,000นะเนาะ ก้อนละ4,000 4,000กีบ
นี่บินมันบินมา
พันก้อนสี่ละเอาบินมามึงดู3,600,000กีบ เนาะ3,600,000กีบ เติบหนึ่ง เติบหนึ่งอยู่
นมยางไม่เอานมยาง
ฮะ
ว่าจะนมยางบ่
ใคร
บ่เพียง
เฮานี้
แม่น
บ่ไร
ไปเสร็จโรงเรียนซั่นจ้ะ
เฮานี่แหละเฮ็ดโรงเรียนแต่ว่าบ้านบ่ได้อยู่หัน
บ่ว่าเพิ่นไปช่วย
อ๋อ เฮ็ดโรงเรียนเฮ็ดวัดได้ตอนนี้
เออแล้วไปแล้วเนาะ
วัดน่ะยังอยู่ วัดน่ะยังขาดปูน ยังสิหาปูนไว้ให้เพิ่นอยู่เฮ็ดหลังคาเพราะหันก็ซื้อกระเบื้องไปให้ฮะ
บ่ได้เข้าไป แถวหน้าเพกแล้วบ่ได้บ่
แล้วบ่แล้ว
มอต้าเนาะก่อน
แม่น เบิดแล้ว เบิดโควต้าแล้ว ข้าวตะกี้พี่น้องข้าวตั้งแต่หลายปีก่อน ก้อนละเท่าไหร่800เนาะ800 900 1,000ขึ้นมาฮอด 4,000 มันแพงนำหยัง
เศรษฐกิจมันแล้ว
บ่ น้ำมันบ่ ดูว่าจังได
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย ปูนนั่นแหละเนาะปูนก็ขึ้นบ่
ขึ้นไปเลย
ค่าแรงงานได้ขึ้นอยู่บ่บัดนี้
อย่างอื่นหน่อยหนึ่ง
อื่นหน่อยนึง
ก่อนจะขึ้นโอ้ย
อย่างอื่นขึ้นเบิดอยู่ โอ้ยเนาะ เอา พี่น้องเอ้ย
แพงแพงแต่ค่าแรง
อย่างอื่นแพง ค่าแรงไปถึก โอ้ยเนาะ บ่แทงใจดำลูกพี่โอ้แบบ
ไปแม่ล่ะขึ้นไปจมไปแล้ว
ยังก็ มาแหละมาช่วยกันก็ได้นี่
ไปแล้วจะไปจมบ่
ติดคักติดแน่แท้บ่ได้อวยมันบ่ติดบ่ โคตรโพ
เวลาหนักๆเลย
มันรับได้จักโตนน่ะนี่ แม่น หลายตันเติบติเนาะ
5-6 โตน
โอ้ปาด
แต่เคยแก่ปูน5 โตนไปทำปลาอยู่
สบายแม่นบ่ โอเค
โตแล่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่บ่เตียงสิจ่ายเงินให้ช่างเพิ่นก่อนบัดนี้ยัน บ่เตียงก็สิพาไปเวียกต่อกันมีหลายบ่อนไป เนาะ3,600,000 กีบมาอันน่ะเดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวข้อยสิไปก่อน พาไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย ยังเหลือ300เนาะ300 300ก้อนบ่โอเค นี่3,600,000 กีบ 4 5นี่600,000 กีบ โอเคเนาะ โอเค
โอเค
อันนี้เลี้ยงเอ็มร้อย โดยมาอันนั้นเนี่ยถ่ายรูป ไปอันนั้นเนี่ยแป๊บนึงเนาะพี่น้องเลย
ก็เหนื่อยหน่อย
มาขอบใจขอบใจ โดย มีแต่เดี๋ยวเราเอามา โดยเดี๋ยวเอามาส่งให้เพิ่นนี่ พี่น้องเนาะ ยังอีกบ้านนี้กับรถข่อยยังบ่เลี้ยวบ่ลืมอยู่
ยังบ่แล้วอยู่แต่ว่า
โอ้ย
อะไรว่า
มันคือเก่าอยู่บ่เลยมันแม่นอยู่บ่ล่ะ หืม
ไม่ใช่ก่อนแบตนะ
ฮะ ก้อนเบ็ดแล้วก็หาเงินก็กว่าเฮ้ย สิเอาบาทเดียวใช่บ่ซั่นน่ะ เบิ่งนี่ทั้งบล็อกทั้งชายทั้งปูน ก็บ่มีเงินแล้วบาทเดียวก็ได้เนาะ
แม่เราได้รถเจ้า
ฮะ
แม่ก็แจ้เมียลูก
มึงกี่เจไม่หาลูก
มีหา
ไปนั่งยับไปนั่งใกล้เม ไปนั่งพี่ ไปไว้มานั่งพี่ไป
มานั่งอยู่พี่ลูก
โอเค ขอบมุกขอบใจเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อืม
ก็เจเมียลูก
กระเจไม่หาลูกเอ้ยกระเจรถอีห่างข่อยสิ
ช่องอันถูก
เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ของเฮาน่ะเป็นบล็อกเด้อ อันปูนนั่นกับชายเป็นของเบลลี่
โดย
เงินที่เหลือจะเจาะน้ำเจาะในซอยน้องเป็นตะกี้ผู้ใดน้ำเฮาก็ได้
โดย
เหลือ 6,000 พี่น้องเอ้ย เงิน เอื้อยจุลี่เพิ่นฝากมาไว้ให้ตะกี้พุ่นแล้วก็
โดย
พี่พัศนีเนาะแล้วก็แม่เกสรแล้วก็ พ่อที่บ่ประสงค์ออกนามเพิ่นก็ฝากมา 2,000 บาท
โดย
แล้วก็แม่เอ็มเนาะ
แม่เอง
ก็หลายท่านอยู่เอื้อยจูลี่พี่ ทัศนีแล้วก็แม่เกสรแล้วก็
โดย
ผู้บ่ประสงค์ออกนามแล้วก็แม่เอ็มเนาะ
โดย
ตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหละมันเหลือ 6,000 บาท ฝากให้ทางเอื้อยขอบมุกขอบใจเพิ่นนี่
โดย
ขออนุญาตเด้อ นบมือแล้วบ่
ขอบคุณขอบใจเด้อ
เด้อ นบมือล่ะนบมือนบมือ
เจ้าแม่ใจดีอะขอบ
อวยพรให้เพิ่นแน่อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งเด้อซอยก็ได้ขอให้มีพระแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวย
ให้รวยขอให้รวยขอให้มีแข็งแรงขอให้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
แข็งแรงขอให้อยู่
บอกทีละคนก็ได้ให้เอ้ยแล้วบอกก่อน
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
โด
ขอให้หั่งให้มีเด้อพอได้มาซอยน้องบุญทวี
ยสาธุ
สาธุเนาะอยู่ดีมีแห้ง
เอาไม้ให้พ่อเจ้าดูเอาไม้ให้พ่อเจ้าดู พ่ออวยพรให้แน่
เด้อขอให้ร่ำ
เมื่อทุกฐานนั่นแหละ
รวยขอ
นั่งนบมือลูกนั่งนบมือ
น้องนมมือ
ที่
นบมืองามๆไว้
ละ
ช่วย
ทวี
ช่วยเราเองไปพระ
ใช่ปะ
ใส่พระนบมือนบมือ
นบ
ช่วยก็นั่นก็ผมขอให้ร่ำรวยขออย่าให้เก็บไข้ได้ป่วยขอให้อยู่สถานบุญมีขนาดหนาขอให้ดูอยู่นี่มี
งามๆ
สุข ไม่ไรหยังก็ ขอให้ก็อย่าให้เก็บไข้ได้ป่วยขออย่าให้ร่ำรวยขอให้มีกันนาเขาขอให้เมตตาลูกหลาน
สาธุ
สาธุ
พี่น้องมีแต่พากัน คอยเฮ็ดไปแล้วเนาะบาดนี้เพราะว่า อันนี้อันน่ะเฮาสั่งไว้ให้ก็อ้ายเพิ่นแล้วคอยเฮ็ด เป็นอยู่แล้วบ่คอยเฮ็ดไป
โดย
พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆยังตะเกียงกับคุ
โดย
เดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อมาให้มีมันบ่มีแถวนี้เนาะก็มีว่าสิเอาเงินให้ไปซื้อ
ดงเห็นพุ่นละ
มันต้องในเมือง
ตลาดดงเห็นห้านเวียดนี่มันบ่ขาย
บ่มีเลย
ฮะ
มีแหละ
บ่มี
มีบ่
โอ้ยังเห็นตอนเขาไปซื้อ
เออตอนนั้นเนี่ยนี่บ่มีนะ เขาไปถามบ่มีบ่มีแต่ดงเห็นเขาบ่าวนวลไปซื้อ
โอเคโอเคบ่เป็นหยัง
เราไปซื้อ
พี่น้องเอ้ยมันจะคอยเฮ็ดไปแหล้ว
โดย
เราพอเฮ็ดได้อยู่แล้วว่ะ
ได้
คอยก่อขึ้น <laughs> ไปชนะเฮากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปเวียกต่อกันเด้อ
โดย
เด้อสบายดีเด้อเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
ว่าแข็งแรงปีใหม่เนาะ
ไปครับมาเอาขนมไปน้ำข่อยไปรถไป กลับก็ได้เด้อ โดย มาแล้วหาพายางมาคุ้มไว้เด้อ ปูนนี่ยันฝนตกใส่แห้งแล้ว แข็งไปแล้ว พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่บ่ ฮะ แม่นบ่เลย
แม่น
แม่นบ่คันวานนี่ เอ้ยเนาะ อันนี้เอาไปสู่กันกินได้อน่ะเด้อขอบใจก่อนเลย ครับโอเค ไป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  ไป บ๊ายบาย <laughs> บ่ไปหยังไปไปไปกินลูกไปกิน
มาใหม่เด้อ
โดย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 ไปพี่น้องไอ้บ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ซื้อบอกมาไว้ให้เพิ่นบริก็สร้างปูนกับทรายไว้ให้เพิ่นก่อเพื่อนนี่แหละไว้พ่อเพิ่นก็ก่อเป็นว่าซั่นเงินที่เหลือจากตะกี้พุ่นแหละจ่อน้ำจ่อในให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เงินถมดินถมดอนนั่นแหละทางบริก็ได้ ไปสำหรับคลิปนี้กับบ่เตียงต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆท่านผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนที่ฝากเงินฝากคำมาให้ซอยน้องเพิ่นตั้งแต่ข้าวตะกี้เพิ่นละจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะมีปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดและขี้เหล็กอย่างไรอย่าให้มีมาใกล้ขอให้เสร็จธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะไปอยู่ดีมีแฮงเป็นสุขทุกคนบ๊ายบายเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย